สวัสดีครับผม ตอนนี้ได้เวลาบ่าย 3ของวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2024 Sornthong เรื่องเล่า <coughs> ขออภัยครับ Sornthong เรื่องเล่า Channel มาพบกับ FC อีกหนึ่งคลิปนะครับ FA ครับ รอบ 8 ทีมสุดท้าย ของประเทศอังกฤษนะครับ ก็ได้ทั้งหมด 8 ทีมมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลย มีแดงเดือดด้วยผลจับฉลากนะครับ ผลจับฉลากได้มาแล้วนะครับ เดวิดซีแมนเขามือดีมากเลย เดวิดซีแมนนะมือดีมากเลย ก็เดี๋ยวเรามาสรุปก่อนว่ามีทีมอะไรบ้างที่ได้เข้ารอบ 8 นะครับ แมนซิตี้นะครับ นิวคาสเซิล เชลซี เลสเตอร์ วูฟแฮมตัน โคเวนทรี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลนะครับ นี่คือทั้ง 8 ทีมเนี่ย เดวิดซีแมนเขาจับฉลากเมื่อคืนในตี 2คืนวันที่ 29นะก่อนคิกออฟรอบ 16 นะฮะ ผลปรากฏว่าคู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะพบกับนิวคาสเซิลครับโอ้โหนิวคาสเซิลเรื่องยาวเลยแล้วไปเยือนด้วย เราไปเยือนด้วยโอ้โหน่ารักน่าลุ้นเชียวแหละ เชลซีต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เชลซีต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้สูสีมากครับคู่นี้สูสีทีมจาก แชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเพราะว่าเชลซีเขาก็ปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมาเรียบร้อยแล้ว รอดูว่า ปอเชติโนจะรับมือยังไงมาเยือนนะครับเลสเตอร์มาเยือน คู่ต่อไปวูฟแฮมตันนะครับต้อนรับการมาเยือนของโคเวนทรีนะครับโคเวนทรี ไม่น่าติดอะไรนะเจ้าหมาป่านี่อ่อนสุดแล้วแหละ หมายถึงว่าเจอคู่ต่อสู้อ่อนสุดแล้ว คู่สุดท้ายนะครับ พลาดไม่ได้ด้วยประการละทั้งปวงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับแหมพลาดไม่ได้เลยนะครับเนี่ยพลาดไม่ได้เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่นึกว่าจะมาเจอกับลิเวอร์พูลในรอบ 8โอ้โห ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อคืนเนี่ยชนะฟอเรสต์มา1-0ออกไปเยือนนะครับชนะฟอเรสต์ในบ้านได้ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย ไปพิชิต ตอนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับพิชิตเชลเซาท์แฮมป์ตันได้สบายสบายครับ3-0ก็ แม่ เมื่อทั้งสองทีมมาเจอกันเนี่ย มันยอมกันไม่ได้นะครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่เนาะศักดิ์ศรีมันค้ำคอกันอยู่ ทีมไหนจะว่ายังไงก็ว่าช่างกันแต่ว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลแหมยอมกันไม่ได้จริง ๆ ครับ อ่ะ รอรับชมกันนะครับผมณขณะนี้ในเว็บของ FA ก็ยังยืนเป็นวันที่ 16 มีนาคม 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่มตรงทั้ง 4 คู่นะครับ จะปรับเปลี่ยนหรือว่ายืนยันเวลาเตะอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอทาง FA เขาประกาศออกมาอีกนิดนึงนะครับ ณขณะนี้เว็บมันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ก็คือเสาร์วันที่ 16 มีนาคม 2024 เวลา 4 ทุ่มตรงทั้ง 4 คู่นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ